เดลี่มิลเลอร์ของอังกฤษรายงานว่าเดวิดเบคแฮมอดีตแข้งดังชาวอังกฤษซึ่งปัจจุบันผันตัวไปเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาได้ติดต่อหาเลโอเนลเมสซี่แข้งเทพชาวอาร์เจนตินที่เพิ่งโบกมืออำลาบาร์เซโลนาสโมสรที่อยู่มาตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะเยาวชนและหันไปเซ็นสัญญาสองปีกับปารีสแซงต์แชร์แมงทีมเงินหนาแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสโดยมีแผนจะดึงเมสซี่ไปเล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่หลังเขาหมดสัญญากับ PSG แล้ว ข่าวระบุเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเมสซี่เพิ่งจะซื้อแมนชั่นหรูที่ไมอามี่ อีกทั้งไม่ใช่แค่กัปตันทีมฟ้าขาวเท่านั้นเบคแฮมยังให้ความสนใจในตัวของคริสเตียโนโรนัลโดอีกหนึ่งซุปตาลูกหนังคู่ปรับตลอดกาลของเมสซี่ซึ่งกำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาค้าแข่งกับยูเวนตุสอีกด้วยโดยมีข่าวลือมาตลอดว่าเบคแฮมหวังจะให้ทั้งเมสซี่และโรนัลโดไปเล่นที่อินเตอร์ไมอามี่ในช่วงบั้นปลายการค้าแข่งของตัวเอง ไม่ใช่แค่เบคแฮมเท่านั้นเจ้าของทีมร่วมของอินเตอร์ไมอามี่อย่างเฮอร์เก้แมสก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นว่าค่อนข้างเชื่อว่าเมสซี่จะได้เล่นให้กับทีมในอนาคตเพราะเขายังมุ่งมั่นที่จะปิดฉากชีวิตนักเตะอาชีพด้วยผลงานอันสุดยอดและอินเตอร์ไมอามี่ก็มีเป้าหมายจะสร้างทีมระดับเวิลด์คลาสขึ้นมา มาริซิโอ โปเชติโนเฮดโค้ชอาร์เจนตินของปารีสแซงต์แชร์แมงออกมายืนยันว่าเตรียมส่งเลโอเนลเมสซี่ ซูเปอร์สตาร์ตัวเก่งประเดิมสนามให้กับทีมนัดแรก ยี่สิบเก้า สิงหานี้ เลโอเนลเมสซี่หมดสัญญากับบาร์เซโลนาก่อนย้ายไปร่วมทัพ PSG มาช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเซ็นสัญญา สอง ปีพร้อมออปชั่นขยายสัญญาอีก หนึ่ง ปีเพราะมีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วก่อนหน้านี้ ล่าสุดโปเชติโน่กุนซือคนเก่งของยักษ์ใหญ่แห่งเลืองฝรั่งเศสออกมาสัมภาษณ์ยืนยันว่าเขาพร้อมจะส่งยอดแข้งชาวอาร์เจนตินประเดิมสนามให้กับทีมในสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้ามันยังอีกยาวแต่ถ้าทุกอย่างไม่มีอะไรผิดพลาดเราหวังว่าเขาจะอยู่ในทีมและเริ่มต้นลงเล่นในเกมที่พบกับแรง ผมยังไม่ได้พูดคุยกับผู้เล่นเพื่อเลือกตัวลงสนามแต่พวกเขารู้ดีว่าผมมีความเป็นมืออาชีพผมไม่ได้เห็นแก่ผู้เล่นที่เป็นอาร์เจนตินเหมือนผม ผมให้ความสำคัญกับผู้เล่นทุกคนซึ่งผู้เล่นจากทุกชาติล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะของเราทั้งสิ้นโปเชติโน่กล่าวทิ้งท้าย จับตาเรอัลมาดริดเล็งทุ่มเงินก้อนโตขอซื้อคิเลียนเอ็มบัปเป้จาก PSG ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยแม้มีโอกาสได้ฟรีในปีหน้าก็ตาม เรอัลมาดริดกำลังชั่งใจที่จะยื่นเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อคิเลียนเอ็มบัปเป้ดาวยิง PSG ในวันท้ายๆของตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากอาร์ตสื่อกีฬาดังของสเปน นับตั้งแต่ที่เลโอเนลเมสซี่ดาวเตะอาร์เจนตินย้ายมาเล่นให้กับ PSG ในช่วงซัมเมอร์นี้ส่งผลให้เกิดข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของเอ็มบัปเป้มาอย่างต่อเนื่องโดยมีรายงานว่าเรอัลมาดริดต้องการจะเซ็นสัญญากับหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสอง เอ็มบัปเป้เหลือสัญญากับทีมดังเมืองน้ำหอมอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นและหากไม่ต่อสัญญาก็สามารถย้ายไปเล่นกับทีมไหนก็ได้แบบไม่มีค่าตัวในปีหน้า อย่างไรก็ตามราชันชุดขาวอาจยื่นซื้อในปีนี้ก่อนที่ตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์จะปิดตัวลงในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหา ในเวลานี้เอ็มบัปเป้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนักกับแฟนบอล PSG หลังมีกองเชียร์กลุ่มหนึ่งโห่ไล่ระหว่างอบอุ่นร่างกายก่อนเกมพบสตาร์บุกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและยังไม่ได้ไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังของอังเดเอเรราอีกด้วย คาร์โล อันเชลอตติกุนซือของเรอัลมาดริดเผยว่าเขาไม่สนใจว่าต้นสังกัดจะคว้าตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าของปารีสแซงต์แชร์แมงในซัมเมอร์นี้หรือไม่ อนาคตของเอ็มบัปเป้ยังคลุมเครือหลังจากสัญญาฉบับปัจจุบันของเขากับทีมจะหมดลงในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้และยังไม่มีท่าทีว่าจะตกลงกันได้แต่อย่างใด โดยหนึ่งในทีมเต็งที่รู้กันว่าเอ็มบัปเป้ใฝ่ฝันจะย้ายไปร่วมทัพก็คือราชันชุดขาวที่ความสนใจนักเตะมาตั้งแต่สมัยเซเนดินซีดานยังคุมทัพอยู่ซึ่งอันเช่เผยว่าเขาไม่สนหรอกว่าทีมจะได้เอ็มบัปเป้มาร่วมทีมหรือไม่ ผมไม่รู้ว่าเขาจะย้ายมาหรือเปล่า ผมไม่สนว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมมีทีมที่แกร่งและดีมากๆพวกเขาทำให้ผมมีความสุขผมโฟกัสในจุดนั้นมารอดูกันในอีกสิบวันที่เหลือแต่ตอนนี้ผมมุ่งสมาธิไปที่ทีมของผมที่มีอยู่ ทีมชุดนี้สามารถลุ้นแชมป์ได้ทุกรายการพวกเรามียอดนักเตะมากมายที่นี่ผมจะไม่ไล่ชื่อทั้งหมดแต่เราล้วนมีแต่นักเตะชั้นยอดทีมเหล่านี้มีสตาร์คับคั่ง มาก้าสื่อเจ้าดังของสเปนรายงานว่าเซอร์คิโอรามอสพยายามคุยเรื่องต่อสัญญากับคาร์โล อันเชลอตตินายใหญ่คนใหม่ของเรอัลมาดริดแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผล ปากหลังวัย สามสิบห้า ปีหมดสัญญากับเรอัลมาดริดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาและไม่สามารถทำข้อตกลงใหม่กันได้จนสุดท้ายตัดสินใจไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงที่ฝรั่งเศส ในการกล่าวอำลา รามอสยืนยันว่าเจ้าตัวตั้งใจที่จะไปค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกบาร์นาบิวแต่ฟลอเรนติโนเปเรสเสนอสัญญาเพียงหนึ่งปีเท่านั้นแทนที่จะเป็นสองปีตามที่เขาต้องการ จากรายงานของสื่อแดนกระทิงเผยว่ารามอสได้พูดคุยกับอันเชลอตติที่กลับมาคุมทีมอีกครั้งด้วยความหวังที่จะพลิกสถานการณ์และได้อยู่กับทีมต่อ อย่างไรก็ตามรายงานว่าอันเชลอตติไม่สามารถช่วยอะไรได้เนื่องจากเป็นสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมทำให้สุดท้ายรามอสต้องแยกทางกับทีมไปหลังค้าแข้งมานาน สิบหก ปี ทางฮอสเปอร์ตกลงสัญญาส่วนตัวกับปาปมาตาซากองกลางของเม็ดเป็นระยะเวลา หก ปีตามรายงานของสื่อดังฝรั่งเศส วันศุกร์ที่ผ่านมามีรายงานว่าไก่เดือยทองได้เดินทางเข้าเจรจากับแข้งวัย สิบแปด ปีเพื่อหวังดึงตัวไปร่วมทีมเพราะนักเตะกำลังได้รับความสนใจจากสโมสรมากมายในยุโรป ล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานาซิโอ เชนูอาดีผู้สื่อข่าวชาวฝรั่งเศสรายงานว่านักเตะได้ตกลงสัญญากับสเปอร์เป็นที่เรียบร้อยด้วยสัญญา หก ปีแต่ยังเหลือขั้นตอนการตกลงค่าตัวจากสองสโมสร รายงานระบุว่าไก่เดือยทองต้องการจบการต่อรองที่ สิบ ล้านยูโรบวกโบนัส ห้า ล้านยูโรแต่เมชอยากได้ราคารวมทั้งหมดที่ ยี่สิบ ล้านยูโร อย่างไรก็ตามสเปอร์พร้อมส่งนักเตะวัย สิบแปด ปีให้กับเมชยืมใช้งานตลอดทั้งฤดูกาลซึ่งเป็นเงื่อนไขที่สโมสรจากฝรั่งเศสพอใจอย่างมาก ตามรายงานของสื่อแดนหอมระบุว่าการย้ายทีมดังกล่าวน่าจะได้ข้อสรุปภายในวันอาทิตย์นี้ ริวพลาดสามแต้มอย่างน่าเสียดายทั้งที่ออกนำไปก่อนตั้งแต่ครึ่งแรกแต่ทว่าช่วงท้ายครึ่งหลังไซเดอร์โซแนวรับเจ้าบ้านมาโขกพังประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แบ่งแต้มกันไปขณะที่โมนาโกฟอร์มแย่เหลือเกินพ่ายคาบ้านและแพ้สามเกมติดทุกรายการในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นสัปดาห์ที่สามโดยเกมนี้แซงเอเตียนที่เสมอมาสองนัดรวดเกมล่าสุดบุกไปแบ่งแต้มจากรอง สองสอง กลับมาเล่นในบ้านพบกับแชมป์เก่าลิวที่ฟอร์มแย่หลังเปิดหัวเสมอ ก่อนล่าสุดจะพ่ายเละคาลังให้กับนีสศูนย์ประตูต่อสี่ โค้ชปูเอลกุนซือของแซงเอเตียนเกมนี้จัดสามประสานส่งทั้งโรแมงอามูมาวาบี้คาสลีและเดนิสบูอองกา ส่วนฝั่งแชมป์เก่าโชสแลงกูเวนเนกกุนซือคนใหม่วางโจนาธานเดวิดล่าตะข่ายร่วมกับบูรักยิวมาร์ตโดยเกมนี้ drop โชนาดองอีโกเน่ที่เล่นไม่ออกในสองเกมแรกเป็นสำรองและให้ทิโมธีเวอาออกสตาร์ตตัวจริง ครึ่งแรกกลายเป็นเจ้าบ้านแซงเอเตียนที่ครองบอลได้เหนือกว่าและมีโอกาสนาทีที่สิบเจ็ดจากลูกโขงเหน่งๆไม่ถึงหกหลาแต่บอลเหินข้ามคานไปอย่างน่าผิดหวังของเดนิสบูอองกา เกมผ่านมาครึ่งชั่วโมงทั้งสองทีมยังหาโอกาสสองข้อกรอบกันไม่ได้เลยและเป็นทัพตราหมาแชมป์เก่าจะมีเปอร์เซ็นต์ครองบอลได้มากกว่าเล็กน้อย นาทีที่สามสิบแปดบูรักยิวมาร์ตได้ลูกส้มหล่นหน้ากรอบเขตโทษก่อนหัวหอกทีมชาติตุรกีจะวิ่งมาสโวด้วยซ้ายบอลพุ่งติดปลายมือเอเดนกรีนแต่ด้วยความแรงยังพุ่งเสียบตะข่ายเข้าไปให้ริวบุกนำก่อน หนึ่งศูนย์ ก่อนที่ครึ่งแรกจะจบลงด้วยสกอร์นี้ กลับมาบุกกันต่อในครึ่งหลังนาทีที่สี่สิบแปดริวเกือบได้ลุ้นเม็ดที่สองหลังบูรักยิวมาร์ตแทงบอลขึ้นหน้าให้กับโชนาดองบองบ้าหลุดเข้าไปซัดเต็มแรงแต่ก็ยังติดเซฟของเอเตียนกรีน ริวยังบุกได้สมน้ำสมเนื้อมากกว่านาทีที่สิบแปดบูรักยิวมาร์ตเกือบแผงฤทธิ์อีกหลังปั่นฟรีคิกเต็มแรงเข้าไปให้เอเตียนกรีนมือกาวเจ้าถิ่นต้องทุบออกมา นาทีที่เจ็ดสิบวาบี้คาสลี่ลากบอลตัดเข้ากลางมาเองก่อนปั่นด้วยขวาบอลพุ่งหลุดกรอบออกไป นาทีที่แปดสิบริวชวดได้ลุ้นประตูที่สองนำห่างหลังบอลสวนกลับของโชนาดองอีโกเน่ตัวสำรองที่ลงมาลากจากครึ่งสนามจี้เข้าหากรอบเขตโทษก่อนไหลทะลุช่องให้กับโจนาธานเดวิดหลุดเข้าไปยิงแต่ดาวยิงชาวแคนาดาดันลื่นล้มชวดลุ้นเม็ดสองอย่างน่าเสียดาย ความพยายามของเจ้าบ้านมาประสบผลสำเร็จนาทีที่แปดสิบห้าและมาไล่ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากจังหวะที่อาโนนอร์ดินเปิดมุมเตะเสาไกลไปให้กับซาโดโซโขกย้อนกลับไปเสาแรกส่งบอลจมตะข่าย จบเกมแทงเอเตียนเสมอกับริว หนึ่งหนึ่ง แบ่งแต้มกันไปทีมละหนึ่งคะแนน